ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ถ้ารักน้องต้องกดตะกร้านะครับ
เอาละครับขอเสียงกรี๊ดดังๆกับแม็กซ์กามิน
รักน้อง
โง่
โอ้โห
ผมผมอะจำได้หมดแหละแต่ว่าไม่ร้อง
อยากทดสอบ
ไม่จริงเหรอฮะ
จริงจริง
ผมอยู่ข้างเวทีนะฮะเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเลย
ผมจำได้แต่ว่าแบบเออโยนให้เขาร้องไงเขาจะได้แบบว่าแข็งแกร่งเลย
ได้ฝึกไปเรื่อยๆ
อ่า
โอ้โห แต่ยอมรับนะนับถือใจมาก คุณร้องได้ ถึงแม้ว่าจะมีหายไปบางช่วงแต่เห็นถึงความพยายามสุดๆซึ่ง
ถูกต้องฮะ
สุดยอด ขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยครับ
ไม่ ไม่เรียกว่าบางช่วงเรียกว่าหลายช่วงอยู่ สนุกสนุกนะผมชอบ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 
เออ เนอะ
แต่เรื่องภาษาเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคของคุณกามินเลยนะฮะ
เก่งไหมเก่งไหม
อืม
เก่งมากครับเก่งไหมฮะทุกคนนะ
เก่งครับ
ร้องชัดแจ๋วเลย
เก่งเก่งเก่ง
นี่เขาจะโชว์ร้องสดๆแบบไม่มีดนตรีด้วย
อ่ะฮะ
อ่า
เอาจริง
จริงๆจริงๆยูเนี่ยเตรียม
멜로디 없이 한번 라이브로 불러달라고 하셨어요.
โอเค
ว้าว
อ่าโอ้โหใครอยากฟังขอเสียงหน่อยแล้ว ใครอยากฟังมาเสียงมา
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปก็ไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอเข้าไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรัก
จะถูกหรือผิด
เป็น
ผมรับประกันไม่เกินห้างานดีขึ้น
การันตีโดยคุณแน็กชาลีเลย
ใช่ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยฮะ
เออ ว้าวโอ้โห ไม่สน
น่ารักมาก
ไม่สนว่าถูกหรือผิดจริงๆนะ
ใช่ฮะ
เพราะเราเห็นถึงความพยายามแล้วก็การร้องเพลงที่ เอ้าถ้ามองเนื้อเสียงสุดยอด
อ่า
ผมไม่เถียงเลย
และถ้าถ้ามองเรื่องทำการบ้านอะพี่
โอ้โหนี่ดียิ่งกว่าเรื่องเนื้อเนื้อเสียงอีก
เขาเต็มที่มากต้องปรบมือ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดแต่ถ้าทั้งคู่อยู่ด้วยกันนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องครับ
เออ
You again one more yes
อ๋อ everyone everyone want to listen you
อ่า
อ่าโอเคฮะ
again.
โอเค
Yeah yeah you can, yes you can, yes can.
โอ เค สามสองหนึ่ง
ให้ถูก
เป็นกองแรกที่มันรักใครไปก็ไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอเข้าไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปก็ไม่ต้องคิด เป็นครั้งสุดท้าย
<laughs>
<laughs>
นี่จำจำไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
We I'm uh, we write together same uh, part room.
ทำไมถึงร้องเหมือนกัน
You want พี เค เหรอ
อยู่วันพีเค จะทะเลาะกันอีกแล้ว
เออ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันร้องได้สนุกสนุกครับผมวันนี้ใช่
เออ นะ อ้าววันนี้นะครับปรบมืออีกสักรอบได้ไหมครับมา
ขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
น่ารักจริงๆฮะ
ครับ
จะพีเคกันซะแล้ว
คุณแน็ก ส่งท้ายให้เราหน่อยฝากอะไรหน่อยแฟนๆผมเชื่อว่าอีกห้างานคุณจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะอ้าวฝากหน่อยเชิญครับ
팬들 한 테 마지막으로 인사 부탁드리겠습니다.
จะพีเค
I la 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 love you.
เก่งยัง
สุดยอดเป็นครั้งแรกที่
แล้ว
โอเคครับสุดยอดนะอ้าวเชิญครับคุณแน็กเชิญครับ
ถูกต้องฮะ แน็กครับ คุณจะไปร้องของเขาได้ไงล่ะ
คือคือ
ของเขา
ผมขอบคุณก่อนขอบคุณแทนเขาก่อนที่ว่าทุกคนมันเป็นกำลังใจให้เขาอะไรเงี้ยเวลาเขามาเขาก็ดีใจที่แบบได้เจอเพื่อนๆทุกคนอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าเวลามาแล้วมันก็มีความสุขนะแล้วก็ขอบคุณเซเว่นเดย์ด้วยวันนี้ที่แบบให้เราสองคนได้ร่วมงานนะครับผมก็ดีใจมากๆนะฮะได้เจอเพื่อนๆได้เจอพี่ๆพี่การพี่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอทุกคนวันนี้มีความสุขมากๆก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันมากๆนะครับผม
ครับ อืม อืม ปรบมือ
โรเบอร์สุดยอด
สุดยอดเลยครับผม
ลำดับนี้นะครับเราจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับพี่หญิงแล้วก็พี่เอกครับขึ้นมาถ่ายรูปกับพรีเซนเตอร์ของเราบนเวทีนะครับปรบมือเลยครับอ่า ขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับวันนี้คือเป็น
น่ารักมาก
moment ที่น่ารักมากๆนะ
ใช่ครับคุณป๊อปปี้ครับ
เราได้เห็นถึงความสามารถที่ร้องเพลงพูดตามตรงร้องเพลงภาษาไทยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อ่า เมื่อกี้ตอนเขามองตากันนะฮะเหมือนรู้ใจนะ
เออ ใช่รู้ว่าให้ช่วยอ่ะ
ใช่ฮะช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่ว่ายังร้องเพลงอยู่
ครับ
คือมันเป็นอะไรที่เป็น moment ที่เรามักจะ
โอเค ทุกคน เดี๋ยวช่วงระหว่างนี้นะครับ
เห็นในไลฟ์
ทีมงานก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับเราอาจจะ
แต่วันนี้เราได้มาเห็นกันบนเวทีแห่งนี้เราต้องขอขอบคุณทาง Seven Days ด้วยนะครับที่ให้เราได้มี
ไม่ได้เห็นภาพนะทุกคนระหว่างนี้เราช่วยกันปักตะกร้านะ หมื่นสองพันคนขอบคุณมาก ช่วยกันปักตะกร้ากันด้วยนะเอ้ยไม่ใช่
ช่วงเวลาดีร่วมกันทั้งคุณแน็กคุณชา
ช่วยกดตะกร้ากันด้วยพี่โดนัทล่าสุดที่กดไปแล้วขอบคุณนะครับ
คุณแน็กคุณกามิน นะครับผมก็
ขอบคุณจริงๆขอบคุณนะพ่อจ๋าแม่จ๋าขอบคุณนะครับ
จะพูดอะไรก็ลืมแล้ว นะฮะแล้วก็พี่เอกแล้วก็พี่หญิงด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็น
ขอบคุณนะครับเซเว่นเดย์นะครับวิตามินเม็ดฟูนะครับ
ผู้ที่ เลือกแล้วก็
ลุงตีอย่าลืมกดตะกร้าด้วยนะ
match นะครับความเหมาะสมของผลิตภัณฑ์ Seven Days ให้กับพวกเราเนี่ย
<laughs> รอบนี้ได้คุยกับน้องเพลงน้อยๆจะเป่าได้นะร้องไห้เหมือนเมื่อคืน
ได้ซื้อกัน ได้มามีช่วงเวลาดีร่วมกันบนเวทีนี้ครับถูกต้องครับคุณป๊อปปี้ครับผมเอาละครับเดี๋ยวลำดับต่อไปครับไปอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับขอเรียนเชิญน้องๆทั้งเก้าท่านครับเชิญบนเวทีเลยครับมาถ่ายรูปกันก่อนครับพี่เอกอยู่ก่อนครับพี่เอกอยู่ก่อนนะครับถ่ายรูปก่อนครับมา
น่ารักตัวทะโลกเลยขอบคุณมากครับสั่งแล้วขอบคุณมากครับพี่มนต์ อย่าลืมกดตะกร้าด้วยนะพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้คงจะมีความสุขนะครับ คนดูจะมาขอบคุณนะครับหมื่นสองพันคนขอบคุณมากนะ
เชิญเลยครับมาทั้งเก้าท่านเลยครับ
อย่าลืมกดตะกร้าด้วยนะครับ
นี่ เชิญเลยครับมาเลย
อย่าลืมกดตะกร้าด้วยหลังจากนี้เดี๋ยวเรา
เชิญฮะ
จะไปเซตบริเวณสื่อนะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
นี่ก็คือ ลูกพับ ที่วันนี้ก็แหมได้กันไปหลายพันเลยทีเดียว
ครับ
นะฮะถือว่าช่วยๆกันวันนี้สนุกสนานร่วมกันบนเวทีครับอ่ะเดี๋ยวผมลงให้ก่อน
ได้ครับทุกคนอาจจะช่วงนี้อาจจะบังนิดหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เชิญครับเชิญครับนี่ฮะ แฟนๆนะครับถ่ายรูปกันให้เต็มที่เลย
อ๋อปวดเข่า
เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาดีๆที่ถ้าคุณไม่รู้จะหาวิตามินเม็ดฟู่ที่ไหน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเพื่อนๆ คนเยอะมากครับเยอะมากเยอะมากเยอะมาก ครับ
Seven Days ครับตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์อีกบริเวณหนึ่งตรง backdrop นะครับเพื่อนๆนะ
ถูกต้องฮะหาซื้อได้ง่ายๆเลย
ครับ
นี่
อ่ะ ป้าไปดูชาลีก่อนเออดูชาลีให้ได้ก่อน
จะมีสักกี่ครั้งกันเชียวนะพี่โจมอนที่เราจะได้เห็น คุณแน็กกับคุณกามินมาออกอีเวนต์แบบนี้
เดี๋ยวก็มีครับอีกห้ารอบฮะ
<laughs> เพื่อเป็นการซ้อมร้องเพลงไปด้วย
ลงตัวที่สุดใช่อ่า
ถูกต้องฮะ
พร้อมกับได้มาพูดถึงผลิตภัณฑ์ดีๆที่เหมาะกับพวกเรามากจริงๆไม่ต้องไปซื้อ
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหามุมจนได้ ใช่ครับ
import จากต่างประเทศแล้วที่ประเทศไทยก็มีขายแล้วครับ
ใช่ครับยิ้มให้ผมเหงือกแห้งเรา
อย่างที่พี่เอกบอกเลย
ใช่
น่ารักมาก
แบงค์ร้อยมีทอน
แบงค์ร้อยมีทอนนี่
อร่อยด้วย
ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณนะ
ถูกต้องฮะ
สุขภาพดีด้วยครับ
อย่าลืมกดตะกร้าด้วยนะครับอย่าลืมกดตะกร้าซื้อเยอะๆนะครับ
สุดยอดครับมีทั้งห้าสูตรด้วยกันเนาะห้ารสชาติ
ครับ
ซื้อกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากสำหรับคนสั่งซื้อนะขอบคุณมากๆวันนี้ลดโปรโมชั่นเยอะมาก
สามารถที่จะเลือกรับประทานได้เลยครับ นี
Seven Day นะฮะ
่นะฮะ เรียบร้อยไหมฮะกล้องไหนจะให้ถ่ายนะครับเรียบร้อย นะ
Seven Day ลดเยอะมากกว่านี้ลดราคาเยอะมาก
โอเคขอบคุณท่านมากๆครับขอบคุณครับผู้บริหาร
เอาละทุกคน
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณลูกทัพทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าแม่ทัพเดี๋ยวอยู่ก่อนคุณแน็กกับคุณกามินอยู่ก่อนนะครับ
อ่า
อ่ะเรียบร้อยครับผู้บริหารทุกท่านครับแล้วก็น้องๆทั้งเก้าท่านขอบคุณมากครับขอบคุณคร
บอยยังวันสวัสดีครับ พี่บอยสวัสดีครับน่ารักประทับใจยิ้มตลอดัเลยเหงือกแห้งหมดแล้วทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าด้วยอย่าลืมกด
บส่วนคุณแน็กคุณกามินนะครับเดี๋ยวเราจะให้เป็นช่วงเวลาถ่ายรูปกับแฟนคลับทั้งห้าท่านที่เมื่อสักครู่นี้ได้จับไป
อ่า
อ๋อมีแฟนมีด้วย
มีทั้งหมดสิบท่านด้วยกัน
ครับผม
แต่ว่าเราจะแบ่งเป็นสองรอบครับ group shot นะครับ
นะครับทุกคนรอแป๊บนึงนะผมพยายาม
เพื่อให้ทำการถ่ายรูปแบบว่าเป็น group shot ที่น่ารักน่ารักเนาะ
ถ่ายรูปโลโก้โลโก้ Seven Days นะครับ
สำหรับช่วงเวลาที่โอ้โหทุกคนเนี่ยร่วมกัน support
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบขึ้นภาพนะครับทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าด้วยนะครับ
ซื้อผลิตภัณฑ์ Seven Days นะครับได้หนึ่งสิทธิ์ในการขึ้นมาร่วมถ่ายรูปโดยต้องจับชื่อและลุ้นกันและก็ได้ผู้โชคดีทั้งห้าท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ฟินไปกับน้องแล้วอย่าลืมนี่เลยนี่
คุณต๊อปปี้ฮะ
เชิญทั้งห้าท่านแรกขึ้นมาบนเวทีก่อนได้เลยครับ
สวัสดีครับ Seven Day นะครับ Seven Days
ผมเอ่อโดนบังฮะเขาบอกว่าบังนะบัง
อ๋อบางบางคุณหลบให้เขาหน่อยสิฮะเขาจะถ่ายรูป
ครับ ได้ฮะ คุณโดนไหมฮะคุณโดนไหมฮะเนี่ย
เชิญฮะ ผมผมโดนไหมเนี่ย ผมผมอ่าผมก้มให้ผมก้มให้นะ มาฮะเชิญขึ้นมาให้ครบห้าท่านก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณแน็กกับคุณกามินมาถ่ายรูปด้วยนะครับ
คือต้องว่าเรื่องของการร้องเพลงอ่ะต้องว่าเหมือนเป็น คือเขารู้อยู่แล้วว่าสนุกสนานนะไม่ได้เน้นมากนะฮะผมว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์มากกว่าเพราะว่า
โอเค โอเคครับ
รู้อยู่แล้วว่าชาลีก็ลืมเนื้อแล้วก็การบินก็ไม่ค่อยเก่งภาษาไทยอะไรเงี้ยก็จะฮาๆมากกว่า
ได้เลยครับเป็นยืนด้านหลังได้เลยนะ มานิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
อ่ะพยายามถ่ายติดโลโก้ด้วยนะครับอิจฉาคนที่ถ่ายรูป
มาฮะมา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 
น่ารักมากโอเค
เดี๋ยวเรานะครับ ให้ถ่ายรูปด้วยนะฮะมา เดี๋ยวให้คุณแน็กกับคุณกามินนะครับ
พร้อมไหมนะ อ่ะ โอเค
เอาล่ะเดี๋ยวผมนับให้นะครับสาม สองหนึ่ง ยิ้มแย้มเลยฮะเต็มที่
ขอบคุณมากเลยกดสั่งซื้อแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าด้วยความที่พออยู่ข้างเวทีเนาะเราจะเห็น
เออ
ขอบคุณมากพี่
ถึงว่าจะไม่ค่อยเห็นน้องกามินเท่าไหร่
พี่ชัย
ครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวตอนนี้บังอยู่ตอนนี้บังอยู่
อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน ยืนด้วยกันเลย ยืนข้างกันเลยอ่ะขออนุญาตเก็บเก้าอี้ก่อนดีกว่ามาถ้าอย่างนั้น
อ่ะรอแป๊บนึงนะน้องเก่งมากใช่ใช่ใช่
จะได้เห็นแบบเป็น feel แบบยืนผ่อนคลายผ่อนคลายหน่อยสบายๆเนาะเออมา
ทุกคนยืนหมดเลยอ่ะทุกคนยืนหมดเลย
เชิญเลยครับ
เห็นชัดเจนขึ้นมาทันที
แป๊บนึงนะทุกคน
ขึ้นหน้าเล็กน้อยครับ
ด้านหน้าเลยฮะ
คุณหน้าขึ้นหน้าเล็กน้อยครับแสงมันเต้นตกมานี่นาทีขึ้นอีกอีกนิดนึงอ่าโอเคเชิญครับก็เลยประมาณนี้ได้
เอ็มพี เอาประมาณนี้
สวยครับ
มองกล้องนะครับ
มามาโทษทีโทษทีเลย
มองกล้องเลยนะครับนี่
นะครับแป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่งมองกล้องของตัวเองที่เอามาฝากนะฮะมองกล้องหลักก่อนนะเพราะว่าสามารถไปเอารูปได้นะครับเดี๋ยวทีมงานเราส่งให้ครับผม
อ่า เอาไม่นะครับ อ่า เขาบังหมดเลยอ่ะเพื่อนๆเออ
นี่ โอ้โห
ทุกคนปักตะกร้าด้วยนะ
สวยงามมาก
โอเค น่าจะไม่ได้ละ
นี่นะครับเป็น moment ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะแบบนี้
บังหมดเลย
บางขึ้นงานเลยฮะ exclusive จริง
โอเค
ถูกต้องครับผมอ่ะขอเสียงปรบมือกับทั้งห้าท่านด้วย
ครับผม
เชิญต่อครับอีกห้าท่าน
อีกห้าท่านฮะ
อีกห้าท่านเชิญที่บนเวทีเลยครับมาเลยนี่แฟนคลับตัวยงของเรานี่เอง
แป๊บนึงนะเพื่อนๆแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเพื่อนๆช่วงนี้อาจจะไม่ได้ภาพเท่าไหร่นะ เท่าที่ได้ค่ะโอเค
โอ้โหเชิญเลยครับเชิญเลยครับมา
คุณป๊อปปี้เคยได้ยินคำว่าน้ำตาแห่งความตื้นตันไหมฮะ
เคยครับ
คุณแม่ร้องไห้เลยครับ
เนี่ยพยายามหาให้ดูแป๊บนึงใจเย็นนะเพื่อนๆ
โอ้ได้ถ่ายรูป
เออ
ดีใจเนาะได้มาวันนี้ได้มาถ่ายรูปด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลงให้เล็กน้อยนะ
ครับ
อ่าเชิญครับมากล้องไหนครับถ่ายรูป ยกมือบอกเรานะ
หัวเขาบังอยู่ครับ
อ่านี่
กล้องกลางก่อน
สวยงามมากครับวันนี้ ขออนุญาตนิดเดียวคุณกามินขึ้นหน้าเล็กน้อยได้ไหมฮะ
คนขอโทษนะขอโทษนะครับทุกคนมันได้ได้แค่นี้เพราะว่าข้างหน้ายืนบังเต็มเลย
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าประมาณนี้จะได้ไม่ตกหน้านะครับ
โอเค
ดีครับ โอเคอ่ามีกล้องวิดีโออยู่มีกล้องวิดีโออยู่ โอเค
เพราะว่ามีคนนั่งอ่ะ
เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ โอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เดี๋ยวทั้งห้าท่านลงก่อนนะฮะ
แล้วก็ลำ
และเดี๋ยวคุณแน็กคุณกามิน
อ่าข้างหน้าข้างหน้าดังได้ไหมครับ
ลำดับสุดท้ายครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่หญิงครับ
ข้างหน้าดังได้ไหมครับ
พี่หญิงรัฐาของเรานะครับจะขอมอบดอกไม้ให้กับคุณแน็กและคุณกามินบนเวทีครับ
<laughs> อ่าโอเคเลยข้างหน้านั่งดีกว่า
นะ
เดี๋ยวเป็นคุณแม่จุ๋มครับเดี๋ยวคุณแม่จุ๋มมอบแทนนะครับผม
อ่ามาขออนุญาต มาเลยครับ
งั้นเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณแม่จุ๋มเลยครับเชิญครับคุณแม่คัรับ
เชิญคร บนี่ เป็นการมอบดอกไม้แสดงความยินดีนะครับในฐานะของพรีเซนเตอร์
ครับผม ฮะ
ให้กับ Seven Days นะครับทั้งสีส้มแล้วก็สีเหลือง
ครับผม
นี่อ่า
และตอนนี้นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมอบให้กับคุณแน็กชาลีก่อน
ทาง ครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมอบให้กับน้องกามินอีกทีเลยครับ
ครับผม
อ่ะ อ่านี
อ่ะโฟกัสที่คนเดียวก่อนแล้วกัน
่ อ่าแล้วถ่ายรูปรวมเลยครับทีหนึ่งมา สามสองหนึ่ง
<laughs> พี่แนนถ่ายอยู่ครับ
น่ารักมากครับนะ
น่ารักเนอะ
มี
โอเค
เอาปรบมือ
คนได้ยินปรบมือฮะ
ขอบคุณแม่จุ๋มมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ว้าว
ครับเอาล่ะตอนนี้นะก็ต้องบอกว่าวันนี้กิจกรรมของเราสนุกสนานมากๆเลย
ปวดขามาก ปวดขามาก
ครับ
ขอบคุณ
ตัว
ผม
มากครับเชิญเลยครับ
เดียว
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับคุณป๊อปปี้ครับ
อ่ะ
ยังไงฮะ
วันนี้กิจกรรมของเราฮะ
ไกลก่อน ผมไกลก่อน
สุด exclusive นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปด้านล่างครับพร้อมกับคุณแน็ก
อ่าฮะ
และคุณกามินด้วย
ลงไปทำอะไรฮะ
เรามีจำหน่ายสินค้าอีกห้านาทีครับเป็นห้านาทีทองเลยฮะ
อุ้ยเป็นห้านาทีสุดท้าย
แล้วคุณได้รับสินค้าจากพรีเซนเตอร์เลย
เฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อสินค้าจากพรีเซนเตอร์เลย
ทั้งหมดเลย ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวคุณแน็กกับคุณกามินจะลงไปร่วมขายด้วย
ถูกต้องฮะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เราจะลงไปข้างล่างเลยครับนี่คือห้านาทีที่สุด exclusive ริงนะ
โอ้โห เอาสิ เอาสิต้องบอกว่าวันนี้นะครับ มีแต่การมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกท่านจริงๆนะ
ถูกต้องครับ
หน้าที่บนเวทีของเราตรงนี้ก็หมดแล้วสิครับ
ถูกต้องนะครับคุณป๊อปปี้ครับ
วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่มาเป็นส่วนหนึ่งของงานเรานะครับกับ Seven Day ที่หลายท่านหลายคนชื่นชอบมีทั้งหมดห้ารสด้วยกันซึ่งหลอดนึงเนี่ยนะครับ เก้าสิบห้า บาทตกเม็ดละสิบสามบาทเท่านั้นมีขายที่เซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศ รวมถึงช่องทางออนไลน์สามารถไปกดติดตามได้ และที่สำคัญถ้าคุณเห็นไลฟ์ของคุณแน็กกับคุณกามินอย่าข้ามนะครับช็อปสินค้ากันก่อน เพราะว่าทั้งสองท่านจะมาเติมเต็มให้กับพวกเราตลอดเลยรวมถึงห้านาทีสุดท้าย เดี๋ยวเราจะให้คุณแน็กคุณกามินและคุณโดมอนลงมาดูแลทุกท่านด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ